เตรียมพบกับการกลับมาของสุดยอดผลงานแอคชั่นแฟรนไชส์อันดับหนึ่ง
That nobody.
โอเคครับเดี๋ยวจอห์นวิกซีนแรกเดี๋ยวจะถ่าย ฉากของพี่ยักษ์ ทุบพื้นเท่ๆเหมือนที่แบบซีนของหนังนะพี่พี่ต้าไป standby ข้างบนพี่ยักษ์ก็จะทำฉากทุบอิฐทุบอิฐทุบอิฐพี่ก็มามาแบบว่าสะกิดพี่ยักษ์บอกเฮ้ยมึงมา ทุบอะไรในบ้านกูกูไม่ให้ไปทุบตรงนี้กูให้ไปทุบหลังบ้าน ก็เหมือนพี่ยักษ์เป็น ผู้รับเหมาทุบอิฐทุบอิฐทุบอิฐ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย มึงทุบจริงดิไอ้สัส เฮ้ย ไม่ต้องปิดไม่ทันเลยไอ้เฮียมึงอินจัดเลยไอ้สัส
เฮ้ยกูกำลัง
หลุดเป็นแผ่นเลย
กูฝังหีบไว้
หีบเฮียอะไรล่ะ
กูต้องกลับไปแก้แค้นที่ภาคสี่แล้ว
โอ้จะเอาปืน
เออหาปืน
ปืนเฮียอะไรบ้านกูมึงไม่ใช่บ้านมึงมึงคิดว่าบ้านกูจะมีหีบปืนเหรอ
เออเข้าเลย
เข้าเนื้อ
นะ
มึงบีบว่า ทุบ ทุบอิฐที่เตรียมมา
เอาทุบแล้วไม่
ไอ้ทุบจริงด้วย
ก็ทุบแล้วไม่เจอไงไม่เจอก็ต้องอันนี้เออมึงมึงจะเดินลงมาแล้วบอกกูว่าเฮ้ยมาทุบอิฐอะไรในบ้านกูเสียงดังอ่ารับเหมาก่อน
ใช่เตรียมกูเตรียมไว้แล้วกูเตรียมไว้แล้วว่าเฮ้ยกูไม่ได้ให้ทุบกลางบ้านกูให้ไปทุบห้องครัว
ห้องครัวด้วยเหรอมามามา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาตรงๆเลยง่ายๆเลยที่นี่มีปืนไหม
ถ้ามีกูเอามายิงมึงนานแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่แค่เล็กน้อยเองนะเนี่ยโอ้โหมึงเอาดินน้ำมันอุดไว้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องรีบไปแล้ว
แก้แค้นก่อนแก้แค้นก็คือ
แม่งฆ่าหมากู
วะ
เออ
แม่งจะบาดตีนไหมเนี่ย
กูไม่ได้อยู่นี่
กูอยู่
ไม่ต้องเป็นห่วงมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูมึงอยู่มึงก็ระวังดิมึงรู้แล้วอ่ะมึงก็ระวังดินี่นี่กูรู้แล้วซื้อผมสวยๆ ผมสวยๆปิดอันนี้ก็ได้สีเหลืองเลยกูให้กูให้ วางไว้เนี่ยแล้วพอเราคนอื่นเขามาเขาแปลกใจว่าอ๋อบ้านนี้มีเด็กกันกระแทก
กูแค่แผ่นเดียวนะพี่เด็ก
ก็กูมีแผ่นเดียวอ่ะ
Is John Wick.
กำเนิดจักรวาลนักฆ่าที่พาทั้งโลกเดือดไปด้วยกัน
Mister Wick.
มึงอย่าเกะกะเลย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
เฮ้ย กูกูไม่ไหวแล้ว พอเถอะ
พี่กำลังเท่เลยนะเมื่อกี้
ไข่เท่ นี่กูเท่แล้วเนี่ย
พี่จอห์นวิกเลยนะ
เหนื่อยแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว
อะไรนะ มึงดูอากาศด้วยเฮีย ไอ้สัตว์จะเมษาอยู่แล้วไอ้สัตว์
จารึกนักฆ่าหมายเลขหนึ่งที่ทุกคนร้องหา จอห์นวิก
เหลือเวลาแค่ห้าวิเองคุณหมอ
อดทนไว้คุณวิกไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอจะช่วยคุณวิกเองคุณวิกสูดหายใจเข้าลึกๆหมอจะนับนะหนึ่ง อดทนไว้คุณวิกสอง อีกครั้งหนึ่งสาม เก่งมากคุณวิกเก่งมากจะได้หายลงพุงสักทีโอเคเดี๋ยวเรามาต่อไปเลยดีกว่านะคุณวิก
เดี๋ยวหมอทำอะไรนะ
ต่อไปเลย
ต่อไปเลย
ท่าต่อไป
เดี๋ยว สัตว์ กูมาเอาลูกกระสุนออก
ไม่ใช่คุณวิกคุณมาออกกำลังกายเราต้องไปออกกำลังกายนะคุณวิก
เป็นอะไรเนี่ยสั่นทำไม
หมอแก่แล้วหมอแก่แล้วมาเรามาท่าต่อไปกันเลยดีกว่า
สาธุขอมันเป็นจริงๆตอนอายุเยอะๆ
คุณวิกท่าต่อไปนะดูหมอไว้นะตูดต้องเป็นตูดต้องแอนนะคุณวิกหลังตรง มองไปข้างหน้า อ่ะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง โอเค หมอสาธิตให้คุณวิกพอแค่นี้เถอะ เดี๋ยวคุณวิกทำตามหมอได้เลยท่าสควอตคุณวิก ทำได้เลย ทำนี้ตามหมอเลย
มึงจะเลิกสั่นได้ยังไง
ไปตูดต้องแอนคุณวิกตูดต้องแอนหลังตรงหลังตรงขึ้นมาเก่งมากคุณวิก เฮ้ยคุณวิก อีกทีแล้วคุณวิก คุณวิกเป็นอะไร
เหนื่อยไง
แต่คุณวิกต้องแข็งแรงนะ
อ่า
คุณวิกต้องแข็งแรงเหมือนหมอ
มึงเป็นโรคอะไรกันแน่เนี่ย
อ่ะโอเคไม่เป็นไรคุณวิกเดี๋ยวเรามาเครื่องต่อไปเลยดีกว่า โอเคนะ
อ่า
เดี๋ยวหมอจะช่วยคุณวิกเองโอเคคุณวิกท่านี้จัดไปร้อยทีโอเควิก
โอ้ยเหี้ยหนักจังอะ
ยี่สิบโล
ฮะ มันหนักจังเลยอ่ะ
โอเคคุณวิก
โอ้โหมันหนักจังเลย เอางี้ผมขอยกเลิกบัตรสมาชิกนะครับ
ไม่ใช่ฟิตเนสคุณวิก
กูไปสมัครตีน้อยดีกว่ากูเล่นของมึงมาเลยหมอมึงเล่นให้เส้นมึงหายยึดอ่ะ ไอสัตว์เล่นมากแล้วสั่นเหมือนมึงกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนคุณวิก คุณวิกคุณวิกเพื่อสุขภาพคุณวิก
และในปี สองพันยี่สิบสาม ถึงเวลานับถอยหลังสู่สงครามนักฆ่าครั้งใหม่
ปืน เราต้องหาปืนสักกระบอกหนึ่งมีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ
อยู่ครับผมอยู่นี่ครับจ้าเอ๋อยู่นี่อยู่นี่เองครับมีมีอะไรให้ผมรับรับใช้ครับคุณจอห์นวิก
คนขายปืนอยู่ไหมครับ
อ่ะนี่ผมเองครับผมผมผมคนขายปืนครับมีมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
อ่าผมอยากได้ปืนสักกระบอกหนึ่งผมจะไปล้างแค้นคนที่ฆ่าหมาผมอันนี้น้องขายปืนที่นี่จริงไหมเนี่ย
ใช่ จริงครับจริงค่ะผมผมขายมาสิบกว่าปีแล้วที่เนี่ย
เหรอ จริงเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องรู้เรื่องปืนทุกเรื่อง
ใช่ครับจะ
ส่วนมากตำรวจใช้ปืนอะไรกัน
ปืนปืนสั้นปืนสั้นปืนสั้นครับ
ปืน มีปืนให้ผมไหมครับ
มีครับมีครับ นะครับ
อันนี้ ปืนคุ้นๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดีเลยครับท่านคืนนี้มันไม่ต้องหนาวครับโอ้ยเฮียเอามาทำเฮียอะไรเหรอฟืนนะขอปืนไม่ได้ขอฟืนปออือนอปืน
ผมต้องการปืนครับไม่ใช่ฟืน
อ๋อได้ ครับ
ผมต้องผมต้องการปืนปืน
คืนแล้วนี่ไง
ฮะ
ก็คืนแล้วนี่ไง
ปืนไม่ใช่คืนนี่พ่อปล่อยมึงมาเดินเล่นแถวนี้ปะเนี่ย ปืนผมต้องการปืน
ปืนปืน
ปืนกูต้องการปืน
ครับ
แล้วมึงเอาฟืนมาให้กูทำไมเนี่ย
โอเคงั้นผมเอาคืนแล้วกันเนาะ ผมเอาคืน
มึงเล่นไปแล้วด้วยสองรอบ มึงเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำมันอะ
ปืนอยากได้ปืนแบบไหนครับ
ปืนผมอยากได้ปืนแมกนัมออโต้แล้วก็
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเซเว่นให้สี่สี่สิบสี่สิบกว่าบาทมั้ง
อ๋อแมกนัมอ่ะกูไม่น่าหลุดคำว่าแมกนัมไปเลย นะไอ้เหี้ย
ข้างหลังนี่อยากได้กระบอกไหนครับ
เอ็ม โฟร์ กระบอกหนึ่งลูกซองสั้นกระบอกหนึ่งแล้วก็ลูกกระสุนเต็มแล้วก็หนังสือเล่มนั้นมาด้วยครับ
หนังสือ
ใช่ครับกระติกน้ำแข็ง
ผมให้คุณหมดเลยนี่คุณยกไปได้หมดเลยเนี่ยยกไปทั้งอันเลยผมให้เก็บไว้ดูต่างหน้า เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม
ครับ
ลองให้ดูแล้วกัน แรงครับอันนี้แรงทะลุแบบไปนู่นเลยอ่ะ
เมื่อกี้เอาออกมาลองให้ดูแล้วเมื่อกี้
ใช่ครับ
แกที่นี่มีปืนอะไรบ้างเนี่ยมีทุกอย่างเลยใช่ไหมแล้วผมขอเสื้อ
ปูนอนสบายนอนได้สองคนกับสามคนนอนไม่ได้นะมันเบียดกัน
ลูกบาส
นี่เลยครับลูกนี้เด้งได้เด้งดีต้องลูกนี้เลยครับผม
เอาไม้ปัดขนไก่ก็ได้
นี่ครับปัดทีนี่ฝุ่นนี่หายกริบอันนี้เลยครับทำมาจากนกกระแตแต่แว
ไม้ปัดขนไก่ทำมาจากนกกระแตพ่อมึงเหรอ มันไม่ทำมาจากขนไก่วะสาก
ต้องอันนี้เลยทำมาจากไม้ไม้เจ็ดป่าช้า
กูเคยได้ยินแต่หวายเจ็ดป่าช้าเทียน
นี่เทียนต้องอันนี้เลยอันนี้นี่คือแบบว่าสว่าง
เจลหล่อลื่น
นี่อันนี้เลยนี่ล่าสุดเผลอไปเทใส่มือไงแล้วไปจับอะไรไม่รู้แม่งล้วงเข้าหายไปเลยมือหายไปเลย
คนกรุงเทพปะเนี่ย
ปืนผมก็มีเนี่ยอ่ะ ว่าปืนนี้ไป
กูไม่เหลือที่แล้วเนี่ย
ร้านผมมันเป็นร้านขายปืนของเล่นคุณนะเดินมาผิดร้านแล้วของเล่นก็เต็มคุณไม่เห็นเหรอ
มึงอย่าบอกว่ามึงร้านขายของเล่นเลยมึงมีของพวกเฮี้ยเนี่ยร้านมึงขายเฮี้ยอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นออเดอร์แบบว่าอันนี้ไง แนะนำ
คนกรุงเทพปะเนี่ย
<laughs>
Mister Wick, do enjoy your party.
จอห์นวิกจะขึ้นราคาเป็น สามบาทห้าสิบแห่สี่บาทห้าสิบแห่ร้อยหนึ่งพันห้าสามหมื่นแล้วกันเจ็ดล้านสิบสี่ล้านแล้วกันแห่ถูกแล้วแห่
นี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเล่นพิมพ์ค่ะพิมพ์เอ่อคุมโซนทุกคนทุกที่เลยค่ะคุมโซนหมดเลยค่ะนี่อย่ามาดูถูกหนูนะคีย์บอร์ดนี้กดปิดไฟได้เปิดไฟได้นะคะหนูคุมทั้งประเทศเลยค่ะ ใช่นี่เดี๋ยวหนูสั่งปิดไฟนี่ปิดไฟ อ๋อกดปิดปุ่มขอโทษค่ะอ่าอาจจะมาช้าหน่อย เปิดไฟ นี่เป็นไงกระพริบได้ด้วยนี่เดี๋ยวเปิดกระพริบไปดู พิมพ์ก่อนค่ะ อ่ะไฟกระพริบ นี่เป็นไงนี่เป็นไงนี่ปิดไฟเปิดไฟปิดไฟ
พอแล้ว
โอเคค่ะนี่หนูหนูสั่งปิดนี่ละเดอะมอลล์ไฟเดอะมอลล์บางกะปิแล้วค่ะ
ปิดตรงไหนอีกสามารถปิดที่ไหนได้
เดี๋ยวจะปิดคอมแล้วกลับบ้านแล้วค่ะมาฉันต้องอัปเดตราคาค่าหัวจอห์นวิกหน่อยละกัน
อ่ะจอห์นวิกเขียนเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้จอห์นวิกเขียนได้เปล่าเขียนได้เปล่าจอห์นวิก
ถ้าต้องเป็นภาษาไทยอะค่ะภาษาอังกฤษน่าจะไม่ได้ค่ะ
อ่ะลองซ้อมเขียนหรือเปล่าจอห์นวิกอ่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อุ้ยไม่ใช่จอนธรรมดาแล้วนะ
อะไรคะ
จอน
เอาตัวมันใหญ่อะค่ะเอาค่ะนี่ค่ะ
โอ้
สิบสี่ล้าน นี่ค่ะสิบสี่ล้าน
อ๋อโอเคพี่ว่าเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าเผื่อเผื่อ
อะไรคะ ใช่ค่ะ
เผื่อเมืองนอกดูเผื่อเผื่อเมืองนอกเขาดู
ตรงนี้ก็เขียนภาษาไทยเหมือนมันมันถ้าเขียนภาษาอังกฤษไปกลัวมันจะโดดนะคะ
หนังระดับโลก
โอเคค่ะโอเคค่ะ
จอห์นวิก
นี่ นี่เป็นไงคะ
จอน
ค่ะ
จอนจอนดูโว
ทำไมมันเฉียงขึ้นไปอย่างนั้นนะ
ราคาจอห์นวิกจะขึ้นภายในห้า สี่ สาม
พี่ตายว่าเอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า แบบนับถอยหลังแบบภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่า
เผื่อฝรั่งดูจากสิบเลยก็ได้สิบเลย
นับหลังนับจากข้างหลัง
นับถอยหลังภาษาอังกฤษ
ราคาจอห์นวิกจะขึ้นภายในอีก ten
นี่ต่อ
nine eight ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วเซอะไรเซอะไร
เซ say goodbye อ่ะ เซ seven อ่ะ
เออ seven
seven
seven แล้วว่าอะไร
eight
แบบส่งอะไรส่งอะไร
ส่งส่งส่ง
ส่ง ส่ง
ส่ง ส่งส่งกลับบ้านส่งกลับบ้านส่งกลับบ้าน six
เออ
จอห์นวิกหนีไปแล้ว
ห้าแล้วห้าแล้ว
five
เออ
four
เออสามตัว
three
เออ
two one ค่ะ
เออ
เลขศูนย์
ศูนย์อะไร
โค้กโค้กโค้ก
โค้ก
โค้กอะไรโค้กอะไร
zero อ่ะ มันมันน่าจะไปแล้วค่ะหรือว่า
And action
เราต้องหาปืนสักกระบอกหนึ่งแต่ว่าไม่มีใครอยู่
เล่าวะ
เอาไม่เห็นเรียกเลย ไม่เรียกเหรอ
เอาเหรอ ต้องเรียก
ไม่ได้ยินเหรอ
ทุบแล้วก็หน้าทุบแบบให้เป็นแบบ ลายเลยโอเอ็กอะไรอย่างเงี้ย
ไปเฮียดูหนังเยอะมึงไงสัตว์
กูเหรอ
ฝากเก็บด้วย
โอเคครับครับ
วิก ไปตูต้องแอนคุณวิกตูต้องแอนหลังตรง หลังตรงลงไปหลังตรง หลังตรงขึ้นมาเก่งมากคุณวิก
มึงจะแก่นะไอ้เหี้ยแก่แล้วดูลำบากใช่ไหม มึงทำอะไรมึงเนี่ย เก๊ เลิกไหม เก๊